บ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่มีคนถามมาใน YouTube ว่าเขามีอาชีพขับแท็กซี่ รับงานผ่านแอปพลิเคชัน ใช้อินเทอร์เน็ตอะไรดี ปกติเดือนหนึ่งเนี่ยจ่ายอยู่เนี่ยพันกว่าบาท อ่า อันนี้เนี่ย โอ้โห ถามนะสั้นแต่ตอบนะยาวเป็นกิโลเลย อันนี้ต้องอธิบายก่อนนะ อธิบายโอ้ยาวเลยนะ ยังไม่พูดถึงโปรโมชั่นเลย อธิบายถึงเงื่อนไขของหลักการก่อนว่าเออหลักการมันอยู่ตรงไหนยังไง อ่า หลักการก็คืออย่างวัตถุประสงค์ของคุณน่ะคืออะไร อ่า วัตถุประสงค์ก็คือ รับงานผ่านแอปพลิเคชันได้อย่างรวดเร็ว บางทีมีความรู้สึกว่าคนอื่นกดไปก่อนเราเลย <laughs> กดไปก่อนเราเราไม่ได้งานอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความรู้สึกว่ารับงานผ่านแอปไม่ใช่ของง่ายเออนะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ผกผันกับอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะ คุณต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ด้วย เช่นเอ่อคุณมีอาชีพขับแท็กซี่ใช่ไหมเวลาคุณกดรับงานผ่านแอปเนี่ย แอปเขาดูด้วยนะอย่าไม่ไม่ใช่ว่าทุกทุกอย่างอาจจะ perfect หมดเลย แต่ว่าเฮ้ยคุณอยู่ไกลลูกค้าประเภทว่าเฮ้ยอีกคันหนึ่งเขาอยู่อยู่ใกล้ลูกค้าแค่กิโลเดียว แต่คุณอยู่ไกลลูกค้าสิบกิโลเนี่ยคุณกดรับงานมันไม่ได้งานหรอกโอเคไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ต้องคำนึงถึงด้วย นอกจากเงื่อนไขที่กำลังจะพูดต่อไปนี้อ่าหลักหลักการก่อน จะให้รับงานผ่านแอปพลิเคชันได้อย่างรวดเร็วเนี่ยมันควรใช้อะไรเป็นหลักการอะไรเป็นอย่างแรกเบื้องต้นเลยที่ต้องคำนึงถึงเลยนะ อย่างแรกเลย โทรศัพท์มือถือพี่ โทรศัพท์มือถือที่พี่ซื้อเนี่ยนะ อย่างแรกเลยที่ต้องคำนึงถึงทำไมอ่ะ อืมโทรศัพท์บางเครื่องเนี่ยมันไม่ work จริงๆนะ เช่นอาอาจจะยกตัวอย่างกันเอาอยู่กับมือเลยเนี่ยนะ Redmi Note เก้า อย่าซื้อเด็ดขาดทำไมอ่ะ มันไม่ตอบสนองหมายถึงว่า บางทีผมมีอีกเครื่องหนึ่งส่งไลน์เข้ามาในเครื่อง Note เก้า เนี่ย เงียบกิ๊บเลย มันไม่ไม่ใช่ส่งปุ๊บมันดังปั๊บนะ ส่งปุ๊บมันเงียบกิ๊บเนี่ย มันใช้ไม่ได้ พี่เข้าใจเปล่า มันใช้ไม่ได้อ๋อมันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้เออนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพี่ก็ต้องคำนึงหาโทรศัพท์มือถือที่มันปุ๊บปราดทันใจเอ่อรวดเร็วฉับไวอย่างที่ใจคิดอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ไม่ใช่ของง่ายอ่าคนอยู่ในวงการจะรู้เอาเอาหลักการแล้วกันเอาผมได้แค่หลักการนะบอกก่อนผมผมกำหนดลงรุ่นลงยี่ห้อไม่ได้เพราะยังไม่เคยทดสอบทุกยี่ห้อและที่สำคัญไม่เคยทำงานรับงานจากแอปเพราะมันบอกไม่ได้จริงๆพี่ต้อง ไปตีซีอ่ะ ถ้าพี่เป็นขับถามแท็กซี่นะอ่ะผมแนะนำผมแนะนำนะ ต้องไปตีซีกับคนที่ทำอาชีพ พี่พี่เคยเห็นแถวร้านอาหารไหมแล้วพี่เห็นพวกพวกมอเตอร์ไซค์แมน <laughs> ไลน์แมนอะไรพวกนี้ไหมไปตีซีเขาไปไปตีตีเรียบเรียบเคียงเคียงว่าเออโทรศัพท์รุ่นไหนรับงานดีอะไรอย่างเงี้ยนะผมผมเชื่อว่า ราคามันไม่น่าจะ บวกลบอยู่หมื่นหนึ่งอ่ะนะผมว่าน่ากำลังกำลังโอเคไม่ต้องไปโอ้โหสามหมื่นสี่หมื่นไม่จำเป็นหรอกมันก็จะอยู่ประมาณหมื่นบวกลบอ่ะไปลองเทียบเทียบเป็นเคียงถามดูหลายๆคนหน่อยพี่ก็จะพอจะรู้ว่า พี่จะซื้อรุ่นไหนยี่ห้อไหนดีอ่ะอีกอย่างหนึ่งเอาหลักการก่อนเอาหลักการนะ หลักการเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ย ขอแนะนำให้เป็นเครื่อง ห้าจี ทำไมอ่ะทำไมถึงแนะนำให้เป็นเครื่อง ห้าจี ซึ่งปกติผมไม่ค่อยแนะนำนะมันไม่ได้จำเป็นคนทั่วไปมันจำเป็นที่ไหนเรามันไม่จำเป็นแต่คนที่ต้องการความรวดเร็วทันทันฉับไวทันใจเนี่ยนะอย่างแรกเนี่ยควรจะเป็นเครื่อง ห้าจี และมีราคา ใกล้ๆหมื่นนะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นน่ะ เออ หลักการก็คือ ความเป็น ห้าจี เนี่ยมันจะตอบสนองแบบรวดเร็วคือมันจะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันมันจะมันค่อนข้างฉับไวมันมันมันเป็นหลักการอ่ะคือ คือ ห้าจี อ่ะเขาทำมาเพื่อเอาโทรศัพท์เนี่ยควบคุมหุ่นยนต์หรือควบคุมการขับรถยนต์คุณพี่ถ้ามันพลาดไปเพียงวินาทีพี่ตายเลยนะพี่เข้าใจป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการของเครื่อง ห้าจี คือปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บมันจะต้องรวดเร็วคือไม่ใช่เครื่อง สี่จี เครื่อง สี่จี มันยังไม่ไม่ขนาดนั้นอ่านะหลักการแรกหลักการที่สอง ก็คือควรจะเป็น Pure Android จะดีถ้าพี่ลองไปคุยกับพวก ไลน์แมน อะไรพวกนี้พี่จะรู้ว่าเขาเขามักจะใช้เครื่อง Pure Android ทำไมอ่ะ เออระบบปฏิบัติการ Android มันถูกเขียนขึ้นมาจากทาง Google เนี่ยนะคือมันใช้มาโดดๆอย่างนั้นเลยมันไม่มีอะไรถ่วงมันไม่มีอะไรหน่วงไม่มีอะไรต้องคิดเยอะคือปุ๊บปั๊บมันไปได้เลยแต่ถ้าแบบเป็น Android ที่ถูกเขียนขึ้นมาปรับแต่งขึ้นมาเอาสวยเอาเอาเลิศเลอเอาเอาลีลาเอาการแต่งตั้งค่าไอ้นู่นไอ้นี่นั่นเยอะๆมันถ่วงความเร็วเครื่องมันก็มันก็จะทำให้เครื่องมันช้าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะความเป็น Pure Android อ่ะมันจะทำให้เครื่องรวดเร็วกว่าอ่าเพราะฉะนั้นก็ควรหรือจะซัด Apple เลยไหม <laughs> ผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะพี่พี่จะซัด Apple เลยเนี่ยนะอ่าถ้าถ้ากิน Apple ก็อาจจะติดคอหน่อยมันหนืดน่ะมันแพงไม่ใช่ไรหรอกเออนี่จะซื้อเครื่องตกรุ่นอ่าถ้าตกรุ่นก็เอาพี่ก็ไปไปดูเอาแล้วกันพี่เอารุ่นไหนก็เอาแต่ Apple ก็โอเคมันมันก็จะรวดเร็วแต่ เออคือน้ำลายนิดนึงมันแพงก็จะไม่ค่อยแนะนำเออก็แนะนำทั่วๆไปก็แนะนำน่ะอะไรดีเนี่ยนะ อย่างอย่างอย่างที่บอกก็คือหนึ่งควรจะเป็น ห้าจี สองควรจะเป็น Pure Android สามก็คือควรจะไปขอคำแนะนำจากพวกมอเตอร์ไซค์ต่างๆที่เขารับงานเนี่ยนะ ไปเทียบเทียบเคียงเคียงถามอะไรอย่างเงี้ยไปตีซีเอาง่ายๆไปตีซีถามอ่ะคุณจะรู้ว่าเอาควรควรจะใช้รุ่นไหนอะไรยังไงเออนะแล้วก็ไปดูกระตังในกระเป๋าเอาแล้วกันอีกอย่างที่แนะนำก็ควรจะมีแบตเตอรี่ตั้งห้าพัน สี่พันเป็นอย่างน้อยอะนะอ่ะไม่ควรที่มันจะน้อยกว่านี้ทำไมโอ้พี่ชาร์จแบตครั้งหนึ่งก่อนออกจากบ้านเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ต้องกลับบ้านโดยที่ไม่ต้องชาร์จแบตอีกเลยน่าจะดีแต่ถ้าอยู่ในแท็กซี่มันก็ชาร์จได้ตลอดก็ถ้าพี่คิดอย่างนั้นก็โอเคกันแล้วแต่ตามใจก็แล้วกัน แต่มอเตอร์ไซค์มันไม่มีที่ชาร์จนี่หว่าใช่ไหมเขาก็มักจะเอาแบตโตไว้ก่อนนะเอาเพื่อความปลอดภัยมันก็ไม่ต้องชาร์จกันบ่อยๆไงอ่าการชาร์จ มันเออนะเออช่างมันเถอะ ชาร์จ ผมผมชอบชาร์จแบบ ชาร์จแบบ แบบจากไฟบ้านอะทีเดียวอะมันไปชาร์จอย่างอื่นทีไรเครื่องรวนทุกทีเลยบอกไม่ถูก ก็เลยไม่ค่อยชอบชาร์จแบบอื่นอ่ะเขาพูดกันพูดกันก็เป็นอย่างนั้นนะนะอ่ะอันนี้อย่างแรกที่ควรเลยหลักการใหญ่เลยนะอันอันนี้เนี่ยมันมันยิ่งกว่าอินเทอร์เน็ตอีกยิ่งกว่าอินเทอร์เน็ตความเร็วความเร็วอินเทอร์เน็ตอีกอ่ะข้อที่สอง คุณชอบค่ายไหนอ่าชอบค่ายมือถือค่ายไหนอันเนี้ยสำคัญนะเพราะว่า เอ่อจุดที่คุณอยู่อ่ะ ที่ต้องคุณมักจะไปอยู่คุณจะคุณมักจะไปเดินทางคุณคุณน่ะจะรู้ดีที่สุดคุณชอบค่ายมือถือไหนเวลาคุณใช้งานน่ะซื้อมาใช้งานแล้วคุณจะรู้ประเภทแบบ โอ้โหใช้แล้วไอ้ค่ายนี้ไม่ work เลยผมเคยใช้แล้วมันไม่อะไรอย่างเงี้ยอ่ะแสดงว่าเส้นทางที่คุณมักจะไปอ่ะเครือข่ายนั้นมันไม่มันไม่ดีเออผมผมไม่ไม่ได้ว่าเครือข่ายเขาไม่ดีนะแต่ว่า จุดที่คุณไปอ่ะมันอาจจะรองรับบางเครือข่ายได้ดีแต่ไม่ได้หมายว่าทุกคนจะไม่ดีกับเครือข่ายนั้นอ่ะเพราะฉะนั้น คือเอาง่ายๆทุกค่ายเลยไม่ว่าจะค่ายไหนก็ตามเนี่ยนะด่าโดนด่าทุกค่ายลูกค้าด่าทุกค่ายไม่มีค่ายไหนไม่เจอลูกค้าด่าหรอกคือมันหลักการเอาง่ายๆคือเสาสัญญาณที่วางในโลกในประเทศเนี่ยเอาในประเทศก่อนไม่ในโลก ในประเทศไทยอ่ะคือมันไม่มีทางหรอกที่เสาสัญญาณของเครือข่ายมือถือจะวางจนครอบคลุมทุกตารางนิ้วของของประเทศได้อ่ะ ถึงจะวางให้ครอบคลุมยังไงก็ตามแต่มันก็จะมีจุดที่สัญญาณอ่อนสัญญาณเข้มข้นอย่างเช่น เสาสัญญาณเขาอยู่ตรงไหนคุณเอาเครื่องโทรศัพท์ไปยืนใต้เขาซะสิเออคุณเอาเอาโทรศัพท์ไปยืนใต้เสาสัญญาณเขาสิโอ้โหยังไงมันก็เร็วใช่ไหมแต่ถ้าคุณแบบยืนไกลออกมาอย่างเงี้ยโอ้พี่มันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้อย่างที่คิดหรอกเออเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยคุณคุณจะตอบได้นะควรควรจะตอบได้เลยคนคุณคุณคนเดียวเพราะว่าคุณชอบเครือข่ายไหนอ่ะผมผมให้คุณสองเครือข่ายนะอ่ะสองเครือข่ายเครือข่ายทั้งสองเนี่ยอันนี้นี่ของ True และของ เอ ไอ เอส ผมให้สองเครือข่ายนี้ทำไมถึงให้สองเครือข่ายนี้ อย่างที่บอกเรื่องเครื่องโทรศัพท์เนี่ย หลักการเนี่ย ห้าจี เป็นหลักไว้ก่อนถ้าคุณจะเอาแบบปุ๊บปั๊บฉับไวเนี่ยนะปุ๊บตุ๊ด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 มันไม่ใช่แบบตรงมาแล้วขอหน่วงคิดนิดนึงเออไม่ ห้าจี นี่มันมันต้องชุบทับชุบตับชุบตับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้เอา ห้าจี เพราะฉะนั้นสองค่ายเนี่ยเขามี ห้าจี แต่แต่เขามีทั้งคลื่นสัญญาณสูงและคลื่นสัญญาณต่ำมันมันใช้มันใช้สัญญาณเยอะนะ ห้าจี เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ คือคือสองค่ายนี้เขามีครบมีครบจนทำ ห้าจี ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะตอบสนองเรื่องนี้ให้กับคุณได้แต่ค่ายอื่น ก็ยังไม่ไม่ไม่สมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรจะคิดถึงสองค่ายนี้เป็นหลักนะเออนอกนอกจากความชอบแล้วผมบอกไม่ได้ว่าคุณจะเอาค่ายไหนแต่ว่า สองค่ายเนี้ยน่าจะตอบสนองได้ดีกว่าอ่าง่ายๆเลยและอีกอย่างหนึ่ง สุดท้ายความเร็วของอินเทอร์เน็ตที่คุณถามเนี่ยนะใช้อินเทอร์เน็ตแล้วอะไรดีเนี่ยนะเออ ผมมีความเชื่อว่าความเร็วอินเทอร์เน็ตนะอ่ะอันนี้อันนี้ความเชื่อนะใครก็ตามที่ทำอาชีพนี้แล้วบอกผมได้ก็ช่วยรบกวนช่วยบอกหน่อยผมก็อยากรู้แต่ผมไม่รู้แต่คิดว่าหลักการเอาหลักการก่อน ความเป็น ห้าจี มันตอบสนองได้รวดเร็วอยู่แล้วแต่ว่าแอปพลิเคชันน่ะมันรับส่งข้อมูลไม่ได้ใหญ่โตมันไม่ได้ไปส่งเป็นไฟล์วิดีโอขนาดร้อยกิกนะเว้ยเข้าใจว่า มันส่งแค่ข้อมูลมา ขนาดของข้อมูลมันไม่ใหญ่อะคุณเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ได้จำเป็นต้องใช้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงจนเกินไปหรอกผมมีความรู้สึกว่าเดือนหนึ่งที่คุณจ่ายอยู่พันกว่าบาทเนี่ยนะ เออผมอยากให้คุณทดสอบอ่าอันนี้นะผมผมไม่คิดว่ามันจะต้องใช้ความเร็วสูงคุณคุณก็ลองไปหา ไอ้ไอ้ที่มันเปิดเบอร์ใหม่อ่ะผมแนะนำนะเออเปิดเบอร์ใหม่อ่ะแล้วมันมีความเร็วอินเทอร์เน็ตอันนี้คุณต้องมาที่มือถือก่อนนะหมายถึงว่าคุณต้องซื้อมือถือที่ดีก่อนที่มันตอบสนองต่อการรับงานได้ดีก่อนเป็นอันดับต้นนะดังนั้นเครือข่ายที่เลือกและสุดท้ายก็มาเลือกซื้อซิมไอ้ประเภทซิมที่เปิดแล้วมันเอาจำกัดปริมาณก็ได้เพื่อเป็นการทดสอบก่อน เอาแบบความเร็วคงที่สิบเมกะบิตอ่ะพี่ลองเลยทดสอบ ใส่ลงไปใช้ดูพี่จะรู้เลยว่า มันใช้ได้ไหมอ่าถ้าถ้ามันใช้ได้ก็ประหยัดละชีวิตพี่จะประหยัดละผมมีความเชื่อว่าสิบเมกะบิตพอยี่สิบนี่จะฮารูฮาราไปไหมสงสัยเลย เพราะมีคนบอกว่าจากสิบเป็นยี่สิบเนี่ยมันไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่แล้วนะเพราะมันมันเพิ่มขึ้นเท่าตัวซึ่งปกติสิบมันก็เพียงพอแล้วไงก็เข้าใจป่ะมันไม่ได้แบบหือหือปกติอินเทอร์เน็ตบ้านสมัยก่อนโอ้ยแค่สี่ห้าเมกเท่านั้นเองไอ้นี่ซัดมาสิบไปยี่สิบนี่ก็ฮารูฮารามากแล้วไม่จำเป็นต้องสามร้อยเมกะบิตหรอกไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น เราไม่ได้รับส่งข้อมูล ที่ใหญ่ใหญ่ขนาดนั้นเข้าใจไหมแอปมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องการการการ มันไม่ต้องการการส่งข้อมูลที่ใหญ่แต่มันต้องการการส่งข้อมูลที่รวดเร็วอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผมแนะนำก็ไปซื้อมาลองซื้อมาลองสิบเมกะบิตเนี่ยผมคิดว่าน่าจะพอถ้าคุณคิดว่าถ้าซื้อมาลองแล้วสิบเมกะบิตพออ่าพี่ซื้อซิมรายปีใช้เลยไม่ต้องวุ่นวายไม่ต้องลำบากและ ค่าอินเทอร์เน็ตคุณจะตกลงมาเหลืออยู่เดือนหนึ่งไม่เกินสองร้อยบาทอ่าอันนี้สบายเลยสบายเลยนะอ่ะแต่ว่ามีแต่ด้วย <laughs> อันนี้พี่ต้องทดสอบขอคอมเมนต์จากคนที่เคยใช้งานก็ตามอ่าใครรู้ช่วยคอมเมนต์ไว้นิดหนึ่งนะใต้คลิป YouTube เนี่ยช่วยคอมเมนต์หน่อยแต่ถ้าให้ดีทดสอบเลยพี่จะรู้บางทีเชื่อกับคนอื่นมากก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ทดสอบเองอาจจะรู้ว่ามันมันเหมาะไหมว่าจริงๆแล้ว คุณเป็นแท็กซี่อ่ะผมอย่างที่พูดตอนแรกอ่ะระยะทางที่คุณห่างลูกค้ามันเป็นปัจจัยสำคัญในการได้งานหรือไม่ได้งานมากกว่าที่จะความเร็วอินเทอร์เน็ตเออนะอ่ะถ้ามันไม่ได้อ่ะไม่ได้จริงๆคุณคิดว่าโอ้โห มันยิ่งไปกันใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะ เดี๋ยวนะคุณคุณใช้อินเทอร์เน็ตเดือนละพันกว่าบาทถูกไหมคุณเปลี่ยนตั้งแต่เครื่องโทรศัพท์มาก่อนนะแล้วก็ใช้ของเดิมไปก่อนอ่ะใช้ของเดิมสักเดือนหนึ่งจนคุณคุณคุ้นเคยก่อนพอคุณคุ้นเคยแล้วเออ ปรับเปลี่ยน เลิกเลยรายเดือนเลยเดือนละพันเนี่ยเลิกเลยแล้วหันมาใช้ สิบเมกะบิตดูเดือนหนึ่งอ่ะคุณจะรู้เลยความแตกต่างว่า มันได้งาน ต่างกันไหมเออถ้ามันไม่ได้งานถ้ามันได้งานต่างกัน ก็แสดงว่าคุณน่าจะต้องไปซื้ออินเทอร์เน็ตเดือนละเป็นพันโอเคไหมแต่ถ้ารับงานเอาสิบเมกะบิตมาใช้เทียบกันแล้วโอ้ ก็รับงานไม่ต่างกันเลยมันก็ได้งานเหมือนกันไอ้อย่างนี้คุณก็ไม่ได้จำเป็นต้องไปซื้อให้มันแพงๆไงโอเคไหมอันนี้มันต้องเป็นการทดสอบของตัวคุณเองอันนี้เนี่ยน่าจะได้คำตอบเพราะว่าตอนที่เขาถามมาเราก็ถามคำถามไปไม่เห็นตอบเราเลยแล้วก็เห็นว่าคำถามมันก็ดีนะหมายถึงว่าคำถามเขาว่าดีแล้วก็เอามาตอบให้ฟังมันต้องตอบยาวไงเออนะน่าจะครบฟังก์ชันแล้วล่ะก็อย่างที่บอกอย่างแรกโทรศัพท์ต้องดีเครือข่าย ต้องรองรับ และอย่างสุดท้ายความเร็วอินเทอร์เน็ตมีมีมีส่วนไหมมันมีผลต่อการรับงานคุณไหมคุณเป็นคนทดสอบจะดีที่สุดเลย ซึ่งในความผมนะพี่ผมนะผมมีความรู้สึกว่ามัน ไม่ไม่น่าไม่น่าจะมีผลเท่าไหร่เลยเรื่องความเร็วอ่ะมันน่าจะเป็นการตอบสนองได้รวดเร็วน่าจะมีผลมากกว่าไอ้เรื่อง ห้าจี นี่แหละนะอ่ะเอามาฝากกันประมาณนี้ไม่ค่อยอยากแนะนำของแพงอ่ะชีวิตไม่เคยใช้อินเทอร์เน็ตเดือนละ ไม่เคยใช้อินเทอร์เน็ตเกินเดือนละสองร้อยเข้าใจป่ะเข้าใจไหม ผมผมไม่ค่อยแนะนำให้ใครใช้อินเทอร์เน็ตแพงๆอ่ะผมมีความรู้สึกว่าโอ้พี่จะเปลืองตังค์ไปทำไมชีวิตเราต้องใช้จ่ายอะไรอีกมากมายเอาไปทุ่มเอาค่าอินเทอร์เน็ตไปทุ่มกับค่าโทรศัพท์ดีกว่าอ๋อผมพูดตรงๆถ้าถ้าเรื่องนี้นะอ่ะถ้าเรื่องนี้นะอ่ะถ้าถ้าคุณเป็นคนทั่วไปที่ไม่ได้ไม่ได้ทำงานด้านนี้ผมก็ไม่แนะนำให้คุณต้องไปซื้ออะไรที่มันต้องฮารุฮาราขนาดนั้นหรอกเออเราก็เอาพอ พอสมพอควรเราชอบน่าจะชอบเรื่องการตั้งค่ามากกว่าจะมาชอบเรื่องความเร็วโอเคไหมมันคนละแบบกันอันนี้คือแบบที่เขาเอาไว้ทำงานก็อีกแบบหนึ่งแล้วก็เจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ